ถ้าใครที่ดูอยู่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็
ครับผม นี่คือเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับขออนุญาตเปิดไมค์น้องเขานิดนึงนะครับ
เพิ่งเสร็จสดๆเพิ่ง ลุกจากห้อง
โอ้โหเพราะสดจริงๆผมไม่ได้เปิดไมค์อะไรเลยครับเนี่ยมันแบบฉุลหูมากเลย แล้วคือน้องเขาเนี่ยผมนึกว่าดารา ปะ
ดารา ดาราช่องไหน
อ่ะน้องพูดหน่อยน้องพูดหน่อยพูดหน่อยเช็คเสียงน้องหน่อยพูดหน่อย
ช่อง ไหนไหนพูดหน่อย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อออมค่ะ
ชื่อออมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 22 ปีค่ะ
อายุ22 ปีนี่เห็นหน้าตัวเองยัง
ยังไม่เห็นเลยค่ะ นี่เพิ่งลุกขึ้นมาสดๆร้อนๆเลย
ลุกขึ้นมาสดๆร้อนๆเลย ไม่เข้า
ไม่เข้าเบา
เอาอ่ะอันนี้
เอาอันนู้นเข้า
ฮะ
อันที่ติดอยู่เข้า ไอเนี่ยเข้า
โอเคโอเคเดี๋ยวถอด
เอาที่เอาก็ได้
เดี๋ยวผมอนุญาตกลับกล้องเลยนะครับกลับกล้องให้น้องเขาดูหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
ต้องรี ต้องเข้าเรื่อยๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคนะครับ โอ้โหดูกันพร้อมกันเลยดูพร้อมกันทั่วโลก
อ๋อ เห็นครั้งแรกเลยค่ะ หนูก็เห็นของตัวเองครั้งแรก
เพิ่ง เห็นตาครั้งแรกนะ
ค่ะ
นี่คือเพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นไงบ้างครับ
สวยค่ะ ดูตาโตขึ้น
ไหนดูรูปก่อนทำรูปก่อนทำ
พูดดัง
อ๋อ
โอ้โหนี่คือเหตุการณ์สดๆเลยนะครับ ในห้องผ่าตัดนะครับ เรื่องเสียงอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะว่าเราเตรียมตัวกันไม่ทันนะครับก็
อ่า
ลุกเสร็จก็คือถ่ายเลยนะครับ
ลุกเสร็จถ่ายเลย
นี่คือเพิ่งเสร็จจริงปะเนี่ย
เพิ่งเสร็จจริงๆค่ะ เพิ่งลุกออกมาจากเตียงเลย
โอ้โหทำไมต้องสวยขนาดนี้เนี่ย
เออ
เห็นน้องครั้งแรกนี่ผมนึกว่าเป็นดาราครับเนี่ย
ไปประกวดไปเป็นดาราได้เลยนะเนี่ย
มีคนทักไหมว่าเป็นดารา
ไม่มีพี่ทัก พี่ปักทัก
พี่บัคทักโอ้
โอ้โห
แล้วทำไมถึงมาทำตาอยากรู้
เขาพี่ปั๊ก
ก็
เฮ้ย
<laughs> อย่าเพิ่งขัดสิ
เฮ้ย
พี่ปักแบบว่าแนะนำ
พี่ปักแนะนำด้วยโอ้
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ
อะไรไงต่ออะไรไงต่อ
เอาจริงๆแล้วก็คือตาหนูตาเดิมอะค่ะมันเป็นตาสองชั้นหลบในที่แบบว่าหลบมากเลยอะหลบจนแทบแบบจะไม่มีชั้นตาอยู่แล้วอะแล้วก็คือมันดูง่วงอะค่ะมันจะดูเหมือนง่วงตลอดเวลาดูตาไม่สดใสหนูก็เลยอยากจะทำให้ตามันดูแบบสดชื่นขึ้นดูแบบตาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วเมื่อกี้เพิ่งทำไปเนี่ยเป็นไงบ้างมันกลัวไหม
ก่อนทำกลัวมากแล้วก็ตื่นเต้นมากแต่ว่าพอทำจริงๆก็คือเร็วมากงงมากแบบเสร็จแล้วงงมาก
งงมาก
ตอนนี้ยังงงอยู่เลย
โอ้โห
<laughs> มันเร็วมากค่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เหรอแล้วแผลนี่เราให้ดูได้ปะหลับตาดูได้ไหมอย่างนี้ทีมงานดูได้นะ
ได้ได้ได้รับรับรับ
เอาใครอยากให้น้องเขาดูแผล
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเสียงดังปะทีมงานฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเดี๋ยวจะให้ดูแผลตาว่าแผลสั้นๆเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้น้องเขา spoil ไปหน่อยแล้ว
อ่ะเปิดเลยก็ได้นะจะไม่เสียเวลา
ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะโอ้คนดูเข้ามาเรื่อยๆเลย 120 คนแล้วโอ้มีคนชมสวยจริงค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ โอ้ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูกันนะครับงั้นน้อง ชูรูปหน่อย
ขอทราบราคาหน่อยว่า
เอาจริงๆน้องเขาพื้นฐานมาสวยอยู่แล้วนะ
ครับ
อ่ะดูดิดูหน้าก่อนทำผมว่าคือดีอยู่แล้วอ่ะ
ชั้นตาไม่เท่ากันชั้นตาหลบ่ในดูข้างนี้หลบเข้าไปหน่อยหัวตาเนี่ยหลบไปหน่อยอันนี้ก็มีชั้นตานะแต่ไม่เท่ากันสองข้าง
ใช ครับผม อ๋อครับผม
ก็เลยปรับชั้นตาให้มันดูชัดขึ้นสองข้างให้มันแบบดูเท่ากัน
อืม ครับ
แต่เหตุผลจริงๆที่มาทำเพราะอะไรนะ
เหตุผลที่มาทำ
ก็ปกติอะค่ะก็ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นอยู่แล้วคือเราแบบชอบแต่งหน้าชอบต่อขนตาอยู่แล้วแต่ว่าเวลาเราติดสติกเกอร์ตาสองชั้นเนี่ยเพราะว่าพอดูใกล้ๆอะมันก็จะเห็นขอบสติกเกอร์มันโป๊ะ
อ๋อ มันโป๊ะ
<laughs> มันโป๊ะอยากให้มันแบบว่าเนียนๆสวยๆค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาทำ
ไม่อยากโป๊ะแล้ว
ไม่อยากโป๊ะแล้ว
ไม่โป๊ะ
แล้วเราคุยกับหมอบอกว่าอยากได้ตาประมาณไหนชั้นตา
อยากได้ชั้นกลางๆค่ะก็คือแบบไม่ได้เล็กจนดูธรรมชาติเกินไปแต่ก็ไม่ได้หนาจนน่าเกลียดค่ะก็เลยได้เป็นชั้นกลางมา
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
อันนี้ชั้นกลางๆนะ
ค่ะ
ครับผม
ผมลองเทียบดูเนี่ย
ลองเทียบเอาแอดมินบิ๊กช่วยทำงานหน่อยถือให้น้องเขาถือเขาเพิ่งผ่าตัดเสร็จเอาถือให้น้องเขาหน่อย
ลอง ผมอ่านคอมเมนต์นิดนึง
ไม่เกรงใจลูกค้าเลย
ผมอ่านคอมเมนต์ก่อนเพราะเซลฟี่ไงผมอ่านคอมเมนต์ไม่เจอ
เรานี่ อ่า
ก็คือมีคนบอกหน้าหวานขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
วันนี้ดูเทียบหน้าถ้าใครชอบชั้นตาแบบนี้แคปหน้าเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหันมาด้านนี้มาแสงมันตกด้านนี้แสงมันตกด้านนี้
แคปจอ
นี่ด้านนี้หน้าสว่างกว่าปะ
สว่างกว่านะ
สว่างกว่าไหม
ใช่ไหม
สว่างก็สว่างอ่ะสว่าง
เราสวยมุมไหน
ไปมุมไหนตอนนี้ทำตาสวยทุกมุม
อ๋อ
หันหลังยังสวยเลย
<laughs> ไม่มันจะมีมุมมั่นใจเขาอยู่
อ๋อ นี่นะครับให้เทียบหลังทำทันทีนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้มันเอา
โห สวยมากเลย
อันนี้มันหลังทำทันทีนะครับก็เลยแบบดูแบบเป่งๆหน่อย
ยังงงๆอยู่
ใช่
ใช้ห้องต่อหรือเปล่า พยาบาล พี่เปิ้ล พอดีเนี่ยเราทำเสร็จแล้วว่าผมไม่แน่ใจจะมีการใช้ห้องต่อหรือเปล่านะ
ใช่
งั้นให้ดูแผลเลยดีกว่า
ให้ดูแผลให้ดูแผล
หลับตาหลับตาครับหลับตา
อันนี้แผลสดๆเลยนะ
โอ้ยมันสวยขนาดนี้เนี่ย
ยังมีเลือดซิบๆนิดนึงแต่เช็ดออกแล้ว ดูไหมนะครับไหมก็
เล็กมากเลยนะครับ
เล็กมากแผลสั้นนะครับอันนี้คือแผลประมาณแค่นี้เอง
ครับ
ไม่ได้กรีดยาวนะครับ
ครับ
ไม่คนอายุน้อยไม่จำเป็นต้องกรีดยาวนะครับอันนี้ก็คือกรีดสั้นๆลืมตาลืมตา
ครับ โอ้โห สวยมาก นะครับ
ก็อ่านคอมเมนต์นิดนึงมีถ้าใครที่อยากถามอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับร้านอยู่ที่ไหน
ครับผม ร้านอยู่ที่ไหนอะ
คลินิกอยู่
คลินิกแถวไหนหนูจำได้ไหม
เอ้ย
เฮ้ยมาไงอะ
มาไงอ่ะ
เฮ้ยมาไงอะเออมาไง
คลินิกอยู่ใกล้ไอคอนสยามค่ะ
อ่า อยู่ใกล้ห้างไอคอนสยามนะครับอยู่คลองสานถนนเจริญนครนะครับฝั่งธนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ใกล้ๆโรงพยาบาลตากสินนะครับ อ่า
ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะบรรยากาศห้องผ่าตัด ให้น้องเขาดูรูปเห็นหน้าตัวเองยังเห็นหน้าตัวเองยัง
เห็นแล้วแต่ยังไม่เห็นแผลตัวเองเลย
เดี๋ยวไปดูในไลฟ์สด
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเผื่อญาติเขาดูอยู่ไงญาติเขาชอบมาทำที่นี่กันหลายคน
อ่า อ๋อ โอ้อาม่า
อืมพี่ตั๊กจำได้
อะไรอย่างนี้ดูอยู่ใช่ไหม
อ่า
ฮะอาม่า
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอารูปมาใกล้ๆรูปมาใกล้ๆจะไปยื่นอะไรข้างหลังยื่นทางนี้
มองอยู่พี่มอง
ยื่นมาตรงนี้ยื่นมาตรงนี้ไปยื่นอะไรข้างหลังเราเอ้ยเขาดูรูปก่อนทำเผื่อคนเข้ามาดูใหม่
นี่
มีคนถาม
มันบังจอไง
เป็นไงน้องชอบไหม
ชอบค่ะแล้วก็ไม่เจ็บเลยตอนแรกกลัวเจ็บมาก
เออ
แต่ที่จริงก็คือไม่เจ็บเลยแล้วก็เร็วมากเร็วแบบงงๆ
เร็วมาก
กี่นาที
ทำเสร็จแบบงงๆ
จริงเหรอถึงชั่วโมงปะ
<laughs> ใช่ ไม่ถึงค่ะหนูว่ามันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่
กี่ชั่วโมงพี่เปิ้ลประมาณ20 นาทีเมื่อกี้ถามพยาบาลแล้ว20นาที
20 นาที
ใช่ก็รวมทุกอย่าง20 นาทีลุกขึ้นได้
เร็วมากคุณหมอทำไวมากแล้วก็มือเบามากค่ะไม่เจ็บเลย
อ่า เพราะมันเป็นแผลกรีดสั้นไงมันก็เลยไว
โอ้โห สำหรับเด็กที่อายุน้อยๆนะครับอายุประมาณเนี่ย21 22เนี่ยมาทำเนี่ยเพราะอย่างน้องคนนี้เขาก็อายุ22นะครับ
ใช่ฮะ
ก็มาทำมันก็แผลจะเล็กแล้วก็มองแบบแทบไม่เห็นเลยนะครับชั้นตานี่โอ้โห
โอ้
สวยมากเลยนะครับ
ครับผม
พอยังให้เขาไปประคบไหม
ต้องไปกดตา
ต้องไปประคบต่อนะครับ
ได้ต้องมาคบต่ออันนี้คือเพิ่งสดๆเลยก็เลย
เดี๋ยวให้น้องกลับบ้านเดี๋ยวน้องเดี๋ยว
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวต่อ
หิวข้าวไหมหิวข้าวไหม
หิวข้าว
จะกินซูชิไหม
กิน
ไปเดี๋ยวพาน้องก็ไปกินซูชิต่อได้ป่ะวะอย่างงี้
จะ
จะปิดไหมร้านเขาจะปิดยัง
เออจะปิดแล้วเนี่ยสองทุ่มกว่า
เดี๋ยว คือคลินิกเราเนี่ยทำเสร็จเนี่ย ไม่ต้องพักฟื้น
ได้
อืม
คือเขาไม่ได้ห้ามใช่ไหม ทานอะไรก็ได้ใช่ไหมทานอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น
หนูไปไอคอนต่อได้ไหม
ไปได้แต่ต้องรีบไปประคบตา
ไปได้แต่ประคบตา
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวห้างปิดเดี๋ยวห้างปิด
เสร็จ สองทุ่มครึ่งอ่ะกว่าจะได้
กี่โมง
20:30
ไปแล้ว
อ่ะ
อืม
เรากลัวมันจะปิดก่อนเลย
โอเค งั้นขออนุญาตจบก่อน
อ่า
ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ